Free Fire กันนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบไปนะครับ รีบเล่นเลยในโซนฟรีสไตล์นะครับ เป็นโซนฟรีสไตล์ วันนี้ผมก็จะเล่นแต่ว่าบางครั้งก็มีตายบ้าง แต่ว่าเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นจนกว่าจะได้คิว ใจหนึ่งแล้วครับ แตกสองครับ แตก ไม่ไม่แตกครับโอ้ยโดนเขายิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเอาใหม่เดี๋ยวเราเริ่มใหม่เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ครับ เขามีตัวครับเขามีตัวครับโอ้เขายิงจากด้านหลังโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวเราจะมายิงกันนะครับผมก็จะมาด้านหลัง
ถัดไป
เจอแล้วคนหนึ่ง ผมก็ตั้งไอวอลหลบก่อน โอ้เขาเก่งอ่ะเขากระโดดยิงอ่ะ โอ้ยผมโดนลม เขาโดนเรายิง หนึ่ง เขายิงเขาหนึ่งหนึ่งครับ ผมก็ขึ้นแรงแดงแต่ว่าตอนนี้ผมลบรหัสแรงแดงแล้วก็มาเล่น รหัสใหม่นะครับเป็น รหัสแรงกากๆหน่อยรหัสแรงโก รหัสแรงใหญ่แรงโกแรง ทีวีสี่แรงบอลสอง แตก
Triple kill. Quadra kill.
ตั้งไอวอลนะ เพื่อที่ไม่ให้เขายิงเรา เกมที่จะมานำเสนอและเล่นสนุกคือเกม Free Fire ครับ ถ้า
โอ้
เครื่องใครรับ Free Fire Max ไหวก็ให้โหลด Free Fire Max มาภาพจะดีกว่า Free Fire ธรรมดา ถ้าเกิดว่ามีใครมาว่าว่าเป็นเกมมีน้ำมันก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเล่นต่อไปเลย
อา อูอีอาอูอู อูอีอาอาอูอีอู อูอีอูอาอูอีอู
ไม่ต้องไปสนใจคนที่มาพูด
อา เออ
ว่าเกมกากเกมดินน้ำมันไม่ต้องสนใจแล้วชอบเล่นอะไรก็เล่น
อูอา อา อู
เอ้ย
เอาเสียง
โอเค อันนี้เราก็จะ เฮ้ย โอ้ตายวอลไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ ต้องสายตาว่องไว เฮ้ย อุยอาอุยอาอูอูอูอีอา
กินเลยแม่ง
นะครับศัตรูเยอะยังไม่รู้ตัวเป็นเหยื่อ
ไปตามพ่อน่ะ
ผีที่ ขึ้นมา แต่เราก็จะมายิงกันต่อครับเอ้ย ตั้งตั้งตั้งวอก่อน
เทน้ำส้มใส่กัน
เดี๋ยวตั้งไอวอก่อน
Double kill.
แล้วแต่หนึ่ง แล้วมันน่าจะออกแน่ครับคนนี้ แต่ว่ามันจะโดนดักผมละ เนี่ยมีตัวครับมีตัวครับมีตัวครับ ไม่ได้มีตัว ไม่ต้องให้มีใครช่วยก็ได้ครับ แต่ครับ สี่นาทีครับสี่นาทีจึ๊บ โอ้ไม่ทันอ่ะ แต่แล้ว
เฮ้ยคลิปเรานี่
เขายิงหัวผมเลย
เลย ดีดี
แต่ยิง
Triple kill.
แตกครับ
Quadra kill.
โอ้โดนเอ็มว่ากระสุนมาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แปลงแปลง เอล หนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะ
วี อาร์ วี อาร์ อี อาร์ อี โอ้แรงมาก สุดยอด เอ้ยเอ้ย เออไม่ทัน โอ้ยอยู่แรงแดงเลยอ่ะ โคตรสุดอะคนเนี้ย แรงแดงก็แรงแดงเหอะ มันก็เป็นแค่แรงเว้ย เดี๋ยวตั้งตั้งกันเขาอย่างเงี้ยก่อน โอ้โหเขามาดักยิงเราเลย เราคงไม่สู้นะเราคงถอยก่อน เราควรเอาชีวิตรอดก่อน โหโดน ดับเบิลยู วาย ยิง แล้วก็กระโดดลงมาแล้วก็รอดักยิงเขา เขาลงลงมาไม่นาน เออตรงนี้ไม่มีคน ตรงนี้ไม่มีคนนั่งโอ้สบาย เราไปดัก ต้องค่อยๆดักยิงเนาะ ได้หมดเลยเฮ้ยนั่นไง โอ้โหเจโด โอ้โหเยี่ยบาเลย เฮ้ยไม่เอานะทุกคน ตามมันจนมุมแล้ว
ขวาซ้ายขวา
Double kill.
ซ้าย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยตัวนี้โคตรโกงอ่ะ อือฮึ ทุกคนครับผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่า เห็นเขาเล่นแล้วก็อยากเล่นเนาะเราก็จะมาเห็นไปกัน นี่ว่า ปืนนี้ อ๋อน้องโอ้โหกระสุนนี่สี่สองเลยโคตรเจ๋งเลย ต้องดักยิงก่อนเอ้ยไม่ดักยิงเลย ชัดกัน มันยิงทะลุลูก
โอ้โห
ลูกซองมาแบบโคตรแรงเฮ้ยลูกซองไปลูกซอง โอ้สุดยอด โอ้โดนยิง
เก้า
เข้ามาด้านหลังเรา